It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมมาจองเวหนึ่งอีกแล้วนะคะ เออ ก็ช่วง bonus time เราเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เออ ก็ถ้าที่ดูสังเกตก็คือช่วงนี้ก็จะแบบหน่วงหน่วงแข็งแข็งไปเลยนะทุกคน เออ ก็เลยมาจัดแก้แค้นคืนนะทุกคน คือรอบที่แล้วมันกินเรียบเลยทุกคน เออ รอบนี้ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลยทุกคน สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะ เออ มาเหมือนเดิมค่ะทุกคน คือยังไม่ได้มีเทคนิคอะไรอยู่นะ ก็ ก็ยังรู้สึกว่าหมุนแบบนี้อ่ะทุกคน ยัง ยังไปเรื่อยๆได้อยู่อ่ะ เออ ก็รู้สึกว่าต้องไปที่ bet ต่ำอ่ะ เออ bet สามเลยนะ แล้วก็เปิด turbo auto ประมาณนั้นเลย แล้วก็เราก็ดูเชิงอ่ะทุกคน แบบถ้ามันเริ่ม combo ให้เราแบบเริ่มจ่ายให้เรา อุ้ยคือบอกว่าเขานะ อื้อหือ เชฟ เข้ามา bet สาม โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เข้ามาแล้ว เออ เอา เข้ามาก็เข้าไปขอจ่ายหน่อยนะ อย่าให้เหมือนรอบที่แล้วทุกคน โอ้ย เจ็ดสิบสามยังไงต่อ สี่เหลี่ยม อื้อหือ สี่เหลี่ยมแถวแรกไม่มาจ้า มาจ้ะ รางวัลก้อนโตแล้วนะคะ เจ็ดสิบเก้าจ้ะ โอเคทุกคน ไปอีกสิบ ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน ช่วง bonus time เราเลยนะคะทุกคน คือถ้าใครที่ติดได้ติดตามเราอยู่อะ เออ ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่า ได้ ได้เห็นแล้วนะคะว่า มันแดกเราไปจ้ะทุกคน เออ มันแดกเราไป หมดจ้าสามร้อยชั้นตอนนั้น เมื่อวานเออ ไม่ใช่เมื่อวานสิ เมื่อเช้า เออ ประมาณนั้นแหละทุกคน คือเล่นนอกรอบไง ก็แบบไม่คิดว่ามันจะ จะหน่วงขนาดนี้อ่ะทุกคน เออ คือถ้าใครเล่นอยู่ก็แบบ ถ้ามันจ่ายให้แล้วอ่ะ โอ้โห เครื่องค้าง ถ้าแบบมันจ่ายให้แล้วอ่ะ คือแบบ เออ ได้กำไรกลับมาแล้วอ่ะ ก็พอดีกว่านะคะทุกคน แนะนำให้พอจริงๆนะ อย่าไปต่ออ่ะทุกคน เออ ไม่งั้นจะโดนแดก เออ คือช่วงนี้ตั้งแต่ พี จี ปิดปรับปรุงไปที่เคยบอกอะทุกคน โอ้โห หน่วงมากทุกคน หน่วงจริงๆอะ เออ ก็เลยแบบได้ทุนมานิด เออ ได้กำไรนิด ได้กำไรหน่อย แล้วก็ โอ้โห ทุกคน จ้ะ ได้เก้าสิบเก้า โอ้โห เลขสวยอยู่นะ แต่รอบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนช่วง bonus time เราอะทุกคนก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะแตกหนักไหมเออหนักหรือว่าไม่หนักอะทุกคน แต่ก็ยังมั่นใจว่า มันก็ได้ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะทุกคน เออ รอบนี้แก้แค้นเหมือนเดิมค่ะทุกคนแก้แค้นมาจองเราเหมือนเดิมทุกคนรอบที่แล้วกินเราซะสาหัสเลย รอบนี้ก็มาเอาคืนสักนิดสักหน่อยทุกคนคือแบบ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละทุกคนแต่เราขอแก้แค้นมันอะทุกคนเข้าใจไหมเออ บังอาจทำเรานะเราทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะก็เมนแรกใต้คลิปเลยค่ะทุกคน มาร่วมกลุ่มพูดคุยสอบถามแลกเทคนิคกันได้เด้อ ไปตาเบสห้าต่อเลย มาสามสิบแล้วกัน ขอภายในเสียงมิสเซนเจอร์อีกแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โหทุกคนทุกคนไป มือลั่น มือลั่นตรงนี้บ่อยมากเออไม่รู้เป็นอะไรทุกคนอยู่ไม่นิ่ง แต่รอบนี้ก็ยังกลัวๆแวงๆอยู่ทุกคนไม่รู้มันจะโดนแดกเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าทุกคนเออ ยังกลัวๆอยู่นะ ใครเล่นแล้วแบบแตกไม่แตกก็แบบ มาบอกกันได้นะคะทุกคนเออ คือแนะนำให้เล่นช่วง bonus time ทุกคนมันได้แบบเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อือหืออุ้ยสีแดงสวยอุ้ยไม่มีอะไรเชื่ออุ้ยช็อตนี้ก็ไปเก้าสิบตัววายมาจากอือหือยัง combo อยู่นะสี่เหลี่ยมแบบนั้นยังไงต่อจ้าอือหือมา เอาสิ ยังไงต่อ เมกานะคะสองร้อยสิบเจ็ด
二条，东园一点红。
อืม รอบนี้ถ้าถูกมันแดกอีกรอบก็พักยาวๆเลยจากมาจองทุกคนเออนี่ถ้ารอบนี้มันแดกเราจริงๆนะทุกคนพักก่อนจริงๆอ่ะเออ กะจะมาแก้แค้นมันนะไม่รู้มันจะแก้แค้นเราคืนต่อหรือเปล่าทุกคนเออ อือหือ อืมยังไงยังไงมีอะไรเชื่อมปะ เชื่อมไหมเชื่อมอยู่นะ คูณห้าแล้วนะคูณห้ายังไงต่อมาได้มาหกสิบสอง เราหมุนแบบไม่ไม่เปิดโทโบอีกนะ โอ้โห scatter ก็ยังไม่ลงมาให้เราเลยนะทุกคนเออ นี่ยังไม่ขายอะไรเลยนะ ยังไงดีทุกคน อืม
五条。
ประมาณ หนึ่งบาทสองบาททุกคน เออ
红。
两倍，哈哈，全中。三倍，
จะรอดไหมทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะ
红中，
เออ
两倍，
ยังไงสี่เหลี่ยม
三倍，
ทุกคนนี่ถ้าเกิดไม่รอดจริงๆก็คือแบบ แบบพักยาวๆก่อนเลยนะกับมาจองอ่ะทุกคน เออ เออ scatter ตัวลงมาเหอะ ลงมา ลงไหมทุกคน ยังจ้ะทุกคน ยังไม่ลงเลยทุกคน เออ โอ้โห หน่วงอะไรเบอร์นั้น ที่จะมาแก้แค้นมันนะ ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่มันมาแก้แค้นเราอะทุกคนเข้าใจไหม เออ
五条。
อือหือ เอาไงดีทุกคน เอาไงดีทุกคน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย คนดูก็ต้องบอกว่าช่วยตัวเองไปก่อน
二条。
อืม โอ้โห ทุกคน
二条。
อืม สีแดงแถวสามไม่มานะ อ่ะ ยังไงดี ใจนึงก็ยังอยากไปต่อนะทุกคน
五条。
เออ มันจะ จะกินเราขนาดนั้นเลยเหรอ เออ แต่ใจนึงก็ยังกลัวกลัวกลัวโดนเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ เออ มา ก็ขอไปที่เบสสิบแล้วกัน ห้าสิบเลยทุกคน
东园一点红。
เป็นไงเป็นกันเนาะ
两倍
อือหือ เอ้ย สี่สิบ
两倍
scatter ไม่มาเลยจ้ะทุกคน
东园一点红。
两倍
อือหือ โอ้โห ทุกคน พอเลย
五条。
พอเลย โอ้โห เอาเรื่อง
八万
ทำลิสต์อีกแล้ว
二条。
เอ้ยอะแต่ก็ยังไงยังไงมีอะไรเชื่อไหมทุกคน ไม่มีนะคะ แปดสิบแปด
二条。
两倍
จะรอดไหมทุกคน เออ เอ้ย ตัววายสวยอยู่นะ มีอะไรเชื่อไหม ช็อตนี้ก็ไปแปดร้อยทุกคน หมับเขาให้ หมับเขาให้ทุกคน ซุปเปอร์นะคะ แปดร้อยหกสิบสาม โอ้โห ทุกคน ฟื้นคืนชีพมากเลยนะ
二条。
เออ มา เอาแบบนี้ที่ต้องการทุกคน คือมันแตกนอกให้เราเลยนะตอนนี้ เออ ทุกคน หมดรอบนี้ก็ไม่ไปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าหมดรอบนี้จะโดนจ่าย มันจะจ่ายมาหรือเปล่าล่ะทุกคน หรือว่ามันจะถูกมันแดก โอ้เริ่มถอยแล้วนะ
五条，二条。
แต่ก็มา เข้ามาหลักพันแล้วก็ถือว่าได้กำไรเราแล้วนะทุกคน ไม่ไปต่อแน่นอนค่ะทุกคน แต่ก็ขอให้หมดรอบนี้นะ ก็พักเบรกเลยจ้ะ ถือว่าแก้แค้นมันคุ้มแล้วนะ ถือว่าคุ้มนิดนึงก็ถือว่าได้อะ เออ ได้แล้วเนาะทุกคน อย่าโลภมาก อย่าโลภมาก แนะนำอย่าโลภมากทุกคน เออ แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้ว เออ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ